รู้แล้วน้องพิพิมสีหน้าท่าทางแบบนี้ จริงๆแล้วเป็นอะไร หลังชาวเน็ตถกกันสนั่น ยิ่งโตขึ้นก็ยิ่งน่ารัก เก่งมากความสามารถตามรอยคุณพ่อคุณแม่สำหรับน้องพิพิม ลูกสาวของต่ายชุติมา และทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่เรื่อยๆ และจะเห็นความน่ารักของน้องพิพิม และเมื่อไม่นานมานี้ก็มีโมเมนต์ทั้ง 3 คนได้เจอกัน ซึ่งหลายคนก็ไปหลุดโฟกัสสังเกตสีหน้าของน้องพิพิม ล่าสุดแม่ต่ายได้โพสต์คลิปสั้นๆ ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งเป็นโมเมนต์ที่น้องพิพิมอ้อนคุณแม่ พร้อมกับแคปชั่นระบุเอาไว้ว่า พิพิมไปทำการแสดงอูคูเลเล่มาเลยเหนื่อยค่ะ ท่ามกลางแฟนคลับแห่คอมเมนต์ด้วยความเอ็นดูเด็กน้อยอ้อนคุณแม่ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ